อันนี้ด่านอะด่านให้ขึ้นไปตรงไหนเนี่ย
มึงก็ขึ้นมาดิมันมีทางเข้าเดินตามชาวบ้านเข้ามา
อ๋อมีมีมีบันไดเนาะ
แล้วมันบอกให้กดอะไรเนี่ย
แต่ทำไมหมดหลายวิมีมีวิเยอะจังเลยวะ เอ้ยนี่ไง
อ๋อให้ให้ไป
สามมือ
ให้ไปกดแล้วประตูตรงนี้มันจะเปิด ประตูเปิดกูขึ้นทันไหมเนี่ย
ใคร เราจะขึ้นไปยังไงอะ
ไม่รู้กูกูมาแล้วประตูมันเปิดแล้วไอ้ไอ้ล็อกกุญแจมีคนไปเปิดให้แล้ว
ไม่ไม่เราจะขึ้นข้างบนยังไงก่อน
นี่ไงกูกูเดินอ้อมลงล่างเมื่อกี้นี่
อ๋อขึ้นไม่ได้แล้วล่ะ
มึงหมดสิทธิ์แล้ว
หมดสิทธิ์
กูกูรอดละ อย่านะเว้ยอย่าต่อยกันนะพี่หน้าเราอย่าต่อยกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู
เฮ้ยใครโวยวาย
เอาอุ้ยอุ้ย แกล้งแกล้ง
อะไรครับ
ไม่รอดแล้วล่ะ
พวกมึงพวกมึงเรียบร้อยกันละพวกพวกกูสามคนเนี่ย
<laughs>
แล้วใครมาเล่นเปลือกกล้วยเนี่ยมันเอามาจากไหนวะ
เดี๋ยวดูดูดู
เฮ้ยเฮ้ยมีคนผลักมีคนผลัก อย่าผลักกันดีมันจะรอดแล้วนี่ไอ้สิบวิเนี่ยโอ้โห
ผลักเลยต้นผลักเลย
มันผลักไม่ได้มันบอกให้ซื้อเอาเมื่อกี้
อ๋อมันต้องมันต้องผลักผลักแบบซื้อเอาเหรอหรือว่าไง
มันต้องซื้อเอาเออมันผลักไม่ได้ลาวามาแล้วเอ้ยรอดเว้ยเฮ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย อีกสิบวิ
<laughs>
มึงรอดตอนต้นคลิปครับตอนกลางคลิปกูรอดแล้วครับ
อันนี้ผมไม่รอดสักตา
เอามึงบอกมึงรอดรอบแรกไม่ใช่
เออรอดรอดรอบเดียวนอกนั้นทายหมดถนนดีกว่าถนนนะ
เราเฮ้ยเอานี้ดีกว่า The Street The Street เออเออ The Street
เออสตรีท
ถนนแล้วเราเออมีหลายๆที่แบบนี้เลยเว้ย
เอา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 
แล้วเราต้องไปไหนวะ
ไม่รู้หรอรู้รู้แต่ว่าถ้าขึ้นตึก
คิดว่าอันไหนมันจะแข็งแรงกว่ากัน
ขึ้นตึกได้น่าจะ
กูว่าปูนน่าจะทนลาวานายเห็นไหมมึงมาที่เดียวกันกูปูนน่าจะทนลาวา ไปขึ้นไปก่อนครับพี่อุ้มครับพูดต่อให้ก่อนเลย
เอาตกเอาลาวามา
เอามึงกดลงไปด้วย
มันมาเร็วเกิน
เอาแล้วกูตามมึงไปทำไมวะ
กูว่ายอยู่บนลาวาเนี่ย
ไม่กูจะโดดไปที่กับมึงแล้วแล้วกูก็
เออมันมันโดดไปไม่ได้นะ
นั่นแหละกูไปกับกูไปกับมึงทำไมวะ
ประเด็นคือตึก
เรียบร้อยครับกูก็ไม่รอดครับ
ตึกมันเข้าข้างในได้ด้วยเหรอ
มันโดดไปไม่ได้มันสั้นเกินไป ได้ทำไมจะไม่ได้หรอ ดูดิเละตุ้มเปะ
โธ่ ชิบหาย <laughs> วายปวง
เละหมดเลย เละหมดเลยพี่อุ้ม
นั่นแหละ เดี๋ยวนะ
อะไร
มันคือเกมอะไรสควิดคล้ายๆสควิดเกมนะ
ไม่เกี่ยวกับสคริปต์เกมมีแต่ลาวาทั้งเกมอันเนี้ย
The Lava ทำไมมันไม่มีให้โหวตเออมีแล้วเว้ย
กูบางคนก็ไม่ได้โหวตนะเว้ยทำไมกูไม่ได้โหวตบางรอบอันนี้ obby เหรอโอ้โหจุดสูงสุดอยู่โคตรไกล
เออ เอ้ย
กูมาก่อนเลยพี่อุ้ม
มันมาแล้วลาวาทำไมผมขึ้นไม่ได้เหมือนชาวบ้านวะ
กูขึ้นก่อนแล้วตอนเนี้ย มาดิครับรออะไร
เอา ไอ้สีเขียวนี่
ตอนนี้ผมอยู่จุดสูงสุดครับ
ไอ้สีเขียวนี่
เฮ้ยมีคนจะแกล้งเหรอฮะโดนไม่ได้สีเขียวโดนไม่ได้
<laughs> ไอ้สี เอา เพื่ออะไรครับท่าน
<laughs> ที่แร กกูโดนอยู่แต่กู ไม่ตุย
โอ้โห
เฮ้ยคนนี้มันวางเปลือกกล้วยว่ะเล่นเปลือกกล้วยเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันจะต่อยกูเฮ้ยมันเอเทมเลยเหรอ
เรียบร้อย ดูดูดู
ใจเย็นดิลูกพี่มันไม่ใช่แมปต่อยกัน
จอมยุทธ
มันไม่ใช่แบบต่อยกัน โอ้ยมันไม่ใช่แบบต่อยกัน อะไรครับ
เฮ้ยผลักมันลงเลย
กูผลักมันไม่ได้มันมีอาวุธ
โอ้โหแต่ คือลาวาขึ้นสูงมากเลย
มันมีเคียว เออขึ้นสูงมาเอากูรอด มึงลื่นเปลือกกล้วยตัวเองอีกแล้วคนนั้น เขาลื่นเปลือกกล้วยตัวเองรอรอรอด่าน
ไหนวะ
รอด่านพี่อุ้มด่านอะไรวะให้มี
อันนี้อยาก
ซ
เติม Roblox นี่เติมเติม
อม บี้
พร้อมเพย์ใช่ไหม ใช้พร้อมเพย์เติมใช่ไหม
ด้วยให้รอ ซอมบี้นี่มีคนโหวตซอมบี้
ซอมบี้อะไรวะ
ไม่รู้ครับจำไม่ได้ ไม่บอลลงวอลเล็ตไม่ก็ว่ากันไป
อ๋อ
ตอนนี้กูปีนขึ้นมาแล้วมึงอยู่ไหนครับพี่อุ้มครับ
อยู่บนข้างบนเนี่ย ทำไมมันขึ้นให้โหวตเพิ่งให้โหวตวะ
อ้าวแล้วกูตกเลยโอ้โหแล้วใครมาวางเปลือกกล้วยเอาของกูเล่นแล้วมึงเพิ่งให้โหวตเหรอมึงคนละด่านกับกูปะเนี่ย
เอ้า ทำไมไม่ได้เล่นกับเขาอีกแล้วอะ เน็ตช้าแน่เลย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเรา
เอามึงไม่ได้เล่นเหรอเอากูตกอีกแล้ว
เออเห็นกับตาเลย
เรียบร้อย
เห็นกับตาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมครับพี่อุ้มครับ กูตกแล้ว
เติม เอ้า อันนี้เปลี่ยนกางเกงใหม่เลย
อะไรของมึง
เปลี่ยนกางมึงเปลี่ยนกางเกงใหม่เลย
ใครเปลี่ยน
ก็ในตัวไงตัวละครไง
ของใครเหรอ
เออ ใช่ไหม เอ้า เอ้า ที่ไหนวะเนี่ย
ใครเปลี่ยน ไม่รู้อยู่เฉยกูวับมาเฮ้ยอันนี้มีพัดลมพัดลม
โอ้ยทำไมมันขึ้นยากอย่างงี้วะ เอ้ย อย่า อย่า อย่าอย่า
จะรอ
โอ้ยอย่า อย่า อย่า เออเออเอออะไรเนี่ย ม่วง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 น่าจะไม่ได้ใช่ไหม เอ้า
เออเอออันอันม่วงอันม่วงจางโดนไม่ได้
เรียบร้อยแล้ว ตายกันยกลัง <laughs> โอ้
โอ้โหกูก็ตายกูโดดตก
ย
เรียบร้อย อีกสักสองตาครับพี่อุ้มจบคลิปครับ